วันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ ของขวัญแล้วกันมอบให้กับรายการอะไรเงี้ยครับผมเพิ่งแต่งเมื่อกี้
ดีมาก
หลังจากที่ขึ้นมาจากบอร์ดอารมณ์ดี ผม
มาเลย
เออ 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 เจอกันวันนี้ตามสัญญา มาเพื่อทักทายไม่มีบอกลา เจอกันในวันที่ฝนไม่เปียกปอน กับคุณสัญญาคุณากร
โอ้โหเต็มยศมาก
หากคุณกำลังมองหา
วันวานที่คิดถึงของเก้าจิรายุทริปนี้ผมได้มุมมองอย่างหนึ่งว่า
แง่มุมชีวิตและกำลังใจ
ความทรงจำไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ภาพถ่ายที่เราบันทึกไว้ แต่สิ่งที่สร้างความทรงจำที่ดีที่สุดให้กับเราก็คือ
ที่ไม่มีพร้อมที่จะให้ไป
ความรู้สึกข้างในตัวของเราเอง
แค่เปิดใจแล้วมองเข้ามา
เวลาเรานึกถึง ข้างในจะตอบเราได้ทันทีว่าความทรงจำนั้นๆ
เจอกันวันนี้ตามสัญญา
สร้างความสุขให้เรามากขนาดไหน
มาเพื่อทักทายไม่มีบอกลา เจอกันในวันที่ฝนไม่เปียกปอน กับคุณสัญญาคุณากร โอ้
เยี่ยม